สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอาเลขล่างมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะคะ สูตรใหม่กับสูตรเก่ามา อารวมๆกันนะคะ มาควานฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มา ก่อนอื่นมาคำนวณต่อเลย จะเป็นหลักแสนนะรางวัลที่หนึ่งนะคะ สามบวกกันสามครั้งนะ แล้วก็บวก นี่สามบวกนี่หนึ่งนะคะ ก็เป็น เป็นเลขห้านะลงท้ายเลขห้านะเอาห้ามาวาง ห้าแล้วก็หกอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัวด้านล่างนี้ก็บวกกันแบบนี้ สามครั้ง แล้วก็บวก ตัวหลักร้อยนะคะ สามครั้งนะคะ อ่ะบวกสองคงที่นะ สองสี่ สี่บวกเก้าก็เป็นสิบสามนะคะเอาสามมาวางค่ะ สามแล้วก็แปดอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ชนกันเราก็ต้องจับคู่นะท่านผู้ชม อ่า ยังไงก็จับคู่อยู่แล้วเนาะจับไปเลย อุ้ย เลขห้านะคะเลขห้าเลขห้า จะไปเป็นเลขหกได้ไงเนี่ย อ่าท่านผู้ชมจับคู่เสร็จแล้วได้ประมาณนี้ค่ะ เข้าที่ตัวนี้ นี่ย้อนหลังสองสามงวดเองอันนี้เขาเพิ่งเดินแค่ไม่กี่งวดเองนะท่านผู้ชมก็น่าสนใจอยู่นะ มาดูงวดต่อไปค่ะ สี่สี่สามครั้งก็สิบสองนะคะ สองมาบวก สองมาบวกเจ็ดก็เป็นเก้าค่ะท่านผู้ชมเก้าบวก เก้าบวกสี่เออเก้าบวกห้าก็เป็นสี่ค่ะท่านผู้ชมเอาสี่มาวาง สี่ห้าอย่างนี้นะ นี่ก็บวกกันสามครั้งก็สิบสอง สิบสอง สองสองมาบวกเจ็ดก็เป็นเก้านะคะ เก้าบวกสองก็เป็นหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หนึ่งสองเอ้ยหนึ่งหนึ่งหกอย่างนี้นะคะ ก็มาจับคู่กัน ก็จะเป็นสี่หนึ่งนะ แล้วก็สี่หก แล้วก็จะเป็นห้าห้าหนึ่ง ห้าหก เข้าที่ตัวนี้นะ เข้าที่ตัวโต๊ดนะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะ ดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะ งวดที่เพิ่งออกไป สิบห้านะคะ ห้ามาบวกเจ็ดก็เป็นสิบสองค่ะ สองมาบวกเก้าก็เป็นเลขหนึ่งนะท่านผู้ชม เอาหนึ่งมาวาง หนึ่งสองอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นห้าเป็น เลขห้านะคะ ห้ามาบวกเจ็ดก็เป็น สิบสองค่ะ สองบวกสองก็เป็นสี่ใช่ไหมคะ อืม ห้ามาบวกเจ็ดก็เป็นสอง สองบวกสองก็เป็นสี่ค่ะ สี่แล้วก็เก้าอย่างนี้นะคะ ก็เรามาจับคู่ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า แล้วก็ สองสี่ สองเก้า อ่าตัวที่เข้าคือตัวโต๊ดนะท่านผู้ชม ตัวโต๊ด อืม มาดูงวดที่จะมานี้เป็นยังไงบ้างนะ ห้าห้าห้านะ ก็เป็น ก็เป็น ลงท้ายเลขสี่นะ ใช่ไหมห้าบวกเก้าก็เป็นสี่อ่ะสี่ สี่ห้านะคะ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นห้าห้าห้า อืมก็บวกสองนะคะ ก็เป็นเจ็ดนะท่านผู้ชม ลงท้ายเลขเจ็ดนะ เจ็ดสองอ่าเรามาจับคู่ดูนะคะ อืม ท่านผู้ชมคิดว่าจะมาตัวไหนเอ่ยเนาะถ้าสมมติว่าถ้าในในชุดนี้นะเท่าที่พี่ช้างเห็นนะ ก็ น่าจะสามตัวนี้เนาะ อันนี้คือวิเคราะห์ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดู สูตรอื่นๆกันก่อนค่อยมาเทียบชนอีกทีนะคะว่าเด่นตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นล่างนะคะว่าท่านชอบก็แคปไว้ก่อนนะ เอาเอาเอาไป เก็บสถิติไว้ก่อนค่อยมาเทียบชนกันหลายๆตัวนะ ขอให้ท่านจงโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะมาลุ้นพร้อมกันค่ะ